สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับมินและรายการตะเวนหม่ำ ตะเวนหม่ำเทปนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาเริ่มเทปแรกในศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีลิงกันเลยนะคะแน่นอนค่ะว่ารายการตะเวนหม่ำของเรานะคะก็ยังคงจะไม่หยุดในการสรรหาร้านอาหารมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะแล้ววันนี้นะคะร้านที่มินพาคุณผู้ชมมาตะเวนหม่ำในวันนี้นะขอบอกเลยค่ะว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่เป็นคนที่ชื่นชอบการทานอาหารแบบว่าซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะคะรวมถึงถ้าได้ทานแบบบุฟเฟ่ต์แล้วแล้วก็ร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องห้ามพลาดเลยนะคะกับร้านที่มีชื่อว่าบ้านทะเลบุฟเฟ่ซีฟู้ดนั่นเองค่ะร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นร้านน้องใหม่ในพื้นที่เมืองพัทยาของเราเลยนะคะเปิดได้ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ดูรายการอยู่ตอนนี้นะคะแล้วอยากจะมาลองชิมอาหารของทางร้านนี้แล้วเราก็ขับรถกันมาได้เลยค่ะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาหาไม่ยากเลยละค่ะให้คุณผู้ชมนะคะขับรถขึ้นมาที่บริเวณทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะคะขาเข้ากรุงเทพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมพอขึ้นสะพานมาปุ๊บให้มองซ้ายมือคุณผู้ชมจะเจอกับป้ายร้านรวมถึงที่ร้านแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมมีที่จอดรถสะดวกสบายรองรับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะอันว่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าเนาะไปดูค่ะว่าอาหารซีฟู้ดของเขาทั้งหลายรวมถึงน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะเด็ดขนาดไหนเข้าไปในร้านกันค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านบ้านทะเลบุฟเฟ่ซีฟู้ดกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมที่ดูรายการตะเวนหม่ำของเรานิดนึงค่ะ
ครับผมผมชื่อไก่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าของเอ่อบ้านทะเลซีฟู้ดเนี่ยครับ
ค่ะพี่ไก่คะขอถามนิดนึงค่ะว่าสำหรับร้านบ้านทะเลซีฟู้ดของเราเนี่ย
ครับ
ราคาเท่าไหร่เอ่ยเห็นบอกว่าเป็นบุฟเฟ่
ราคา ราคาบุฟเฟ่ท่านละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่ทานได้นานขนาดไหนอะคะ
เอ่อทานในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้อะไรบ้างคะในสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี้
ครับ ก็ เราจะมีเอ่อเป็นพวก ซีฟู้ดมีเอ่อมีอาหารที่ขึ้นหน้าแหลกนะครับเปลี่ยนตามเมนูทุกๆวัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีพวกสปาเกตตี้พวกเอ่อ ไก่ทอดหรืออะไรไปประมาณนี้เป็นอาหารเสริมแล้วก็มีเอ่อทางด้านสเต็กนะฮะเป็นปลาเป็นปลาสเต็กแล้วก็เป็นพวกหมูครับหมูที่เป็นสเต็ก
อืม ค่ะ อ๋อ มีหลากหลายเมนูเพราะว่านอกจากจะมีบุฟเฟ่ต์เราก็จะมีเมนูทานเล่นอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย
ครับ เมนูเพิ่มเติม ครับ
และแบบนี้บุฟเฟ่ต์ของเรารวมน้ำรวมของหวานอะไรแล้วไหมคะ
ครับของเราก็มีน้ำนะครับแล้วมีเอ่อพวกโค้กแฟนต้าอะไรพวกนี้แล้วก็จะเป็นพวกไอศกรีมนะครับแล้วก็เป็นขนมหวานแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราแถมอ่ามีเบียร์สดให้บริการด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คือในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้ก็คือ
ครับผม
มีในส่วนของเบียร์สดรวมไปด้วย
ครบเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะคุ้มค่ามากๆค่ะกับราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะว่านอกจากจะได้ทานซีฟู้ดนะคะ หลากหลายเมนูได้ทานอาหารทานเล่นอื่นๆอีกหลากหลายเมนู มีของหวานมีเครื่องดื่มแล้วนะคะ แบบนี้คุณผู้ชมคุ้มมากๆ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวมิ้นขอไปชิมกันดีกว่าค่ะ มาค่ะพี่ไก่เดี๋ยวเราไปตักนะคะในส่วนของซีฟู้ดไปทานกันดีกว่าให้พี่ไก่แนะนำกันนิดนึงค่ะ
ครับลองลองชิมเลยครับและ อาหารของเรานี้ส่วนมากจะเป็นอาหารที่สดๆมาจาก
อืม
มาจากทะเลนะฮะขึ้นมาจากท่าเรือใหม่
ค่ะ อันนี้นี่คือทุกทุกเมนูนี้เขาต้องมีแบบทุกวันไหมคะ หรือว่าแบบว่าเปลี่ยนกันไป
ๆอ่าเมนูนี้ก็อาจจะมีเพิ่มเติมแต่อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่หลัก
ค่ะ อ๋อแล้วแต่ว่าช่วงนี้แบบอาหารทะเลอะไรขาดตลาดก็อาจจะไม่มีมี
ๆหลักๆที่มีทุกวัน ครับบางบางบางช่วงมันอาจจะขาดตลาดบ้าง
อื
นะครับ
มอ่ะตักกันเลยดีกว่า
อ่าเชิญเลยครับ
อ่า อันนี้อันนี้เขาคือหอยอะไรอะคะ
อันนี้คือหอยหวานนะครับคือหลายๆคนจะชอบมากหอยหวาน
ค่ะ อืม
ของเราตะแกรงย่างของเราเนี่ยหอยหวานไม่ร่วงแน่นอนครับ
อ๋อ หอยเราไซส์ใหญ่ด้วยอย่างนี้เนาะอืมแล้วอันนี้อะคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือหอยเอ่อหอยหลอดนะครับ
หอยหลอดอืม
ครับตัวใหญ่ตัวค่อนข้างจะใหญ่
อ๋อเขาก็สามารถเอามาแบบว่าปิ้งย่างซีฟู้ดอะไรอย่างงี้ได้เหมือนกันเนาะ
ไปปิ้งย่างได้ครับ ครับผมครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังปิ้งย่างในส่วนของอาหารซีฟู้ดกันอยู่ ขอถามพี่ไก่นิดนึงค่ะว่าตั้งแต่เราย่างมาเนี่ยสังเกตว่าควันเขาน้อยมากเลย แล้วควันมันจะเกิดจากการที่น้ำหยดลงไปอย่างนี้เพราะว่าอะไรอะคะ
ครับ ของถ่านเราจะสั่งมาพิเศษนะครับเป็นถ่านที่แบบไร้ควัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่แตกไม่กระเด็นนะครับ แต่ให้ความร้อนคงที่
อ๋อ ค่ะ
สามารถปิ้งย่างได้สุกง่าย
อ
ครับ
ืมคือจะเป็นถ่านแบบว่ามีคุณภาพขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเวลาคุณผู้ชมนั่งทานปิ้งย่างอยู่นี่คือบางทีเนี่ยถ่านเขาจะแบบว่าแตกออกมาอย่างงี้
ใช่ ถ่านแตกแล้วไปกระเด็นโดนหน้าลูกค้า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็เลยแบบว่าเลือกถ่านที่แบบว่ามีคุณภาพนิดนึงอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าเราพิถีพิถันถึงแม้กระทั่งตะแกรงย่างกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ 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 ตะแกรงนี่ก็คือเราจะไม่ใช้ เราจะใช้เป็นสเตนเลสไม่ใช้เหล็กนะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดสนิมในการย่าง
อื
นะครับ รวมถึงอุปกรณ์การใช้เนี่ย
ม
เราก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายไม่ว่ามันจะเป็นที่
ค่ะ ครบครันเลย
ที่หนีบปู ที่ตัดกุ้ง แล้วก็มีสเต็ก รวมถึงเขียงมาพร้อมอะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองมาจิ้มกันดีกว่าเอาน้ำจิ้มอะไรก่อนดีนี่อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เขาจะมีอยู่สามน้ำจิ้มอันนี้เป็นสมูทตี้อันนี้เป็นแบบวาซาบิใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้เป็นแบบซีฟู้ดด้วยอ่ากินแบบซีฟู้ดกันก่อนดีกว่าเอาแบบธรรมดากันก่อนซีฟู้ดที่นี่เขาจะแบบว่าใครที่แบบว่าไม่ค่อยทานเผ็ดมากอันนี้จะไม่ค่อยรสชาติเผ็ดเท่าไหร่เขาบอกว่าเรามีแบบที่เผ็ดร้อนแรงกว่านั้นนั่นก็คือในส่วนของวาซาบินั่นเองโอ้ขอบคุณนะคะมาชิมในส่วนของวาซาบิกันบ้างดีกว่าที่เขาบอกว่าเผ็ดร้อนแรงเนี่ยขนาดไหนใครชอบแบบซีฟู้ดนะแล้วผสมวาซาบิแบบรสชาติจัดจ้านนะต้องจิ้มอันนี้เขาเผ็ดจริงกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะได้แบบว่ากลิ่นของวาซาบิขึ้นมาเลยอืมส่วนอีกอันนึงอันนี้เป็นแบบว่าสมูทตี้ทำไมเป็นสมูทตี้นะคะเขาเขาผสมอะไรเอ่ย
ครับผมครับ ครับ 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 วาซาบิ ครับผม ครับ ครับมีส่วนผสมของนมนะครับ มีส่วนผสมของนม
นม
แล้วจะออกหวาน
ค่ะ
เผ็ดกับมีหวานหน่อยครับ
อ๋อเผ็ดกับมีหวานหน่อยอันนี้แบบของเด็กๆนั่นเอง
ครับผม ครับ ร้อนนะครับ
อร่อยเหมือนกันนะคะเนี่ยสำหรับน้ำจิ้มนี้มามากินอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าปูหอยร้อนหอยร้อน
อาลองชิมหอย
อาหาร อาหารทะเลค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าทานแบบว่าสดๆเนี่ยมันจะอร่อยมาก ที่นี่ confirm กับคุณผู้ชมว่าสดจริงอร่อยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่ดูรายการอยู่นะคะช่วงเย็นๆอยากจะพาครอบครัวนะคะมาสังสรรค์แบบว่าภายในครอบครัวเนาะหรือว่าอยากจะมาทานกับเพื่อนฝูงนะคะในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะกับราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทซีฟู้ดแบบนี้นะคะนอกจากได้ในส่วนทานในส่วนของซีฟู้ดแล้ว
ครับ
ยังมีส่วนของสเต็กแล้วก็เครื่องดื่มรวมถึงอาหารเมนูอื่นอีกหลากหลายค่ะแวะเวียนกันมาทานได้นะคะที่ร้านแห่งนี้นั่นเองนะคะเอาว่าตอนนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมิ้นขออนุญาตไปจัดการทุกอย่างที่มีอยู่บนโต๊ะนี้ให้หมดก่อนค่ะ ตรงนี้คือเป็นในส่วนของสเต็กใช่ไหมคะอ๋ออันนี้เรามีสเต็กอะไรบ้างเอ่ย
ครับผมครับ ก็จะเป็น pork chop นะครับแล้วก็เป็นสเต็กปลาครับ
ค่ะ สเต็กปลาอ๋ออันนี้เราต้องทำเองไหมคะหรือว่าจะมี
อันนี้ในส่วนนี้ลูกค้าไม่ต้องทำเลยฮะให้มาสั่งที่ทางด้านกุ๊กของเรากุ๊กของเราจะปรุงให้เลยครับ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้
ก็คือพอ
ไม่ต้องเสียเวลามานั่งยืนย่าง
อยากจะทานสเต็กปุ๊บก็คือเดินมาบอกได้เลยอ๋อกุ๊กเราก็จะทำให้หมดแล้วเรียบร้อย
ได้ครับ จะคิวให้เลยครับใช่ครับ ต้อง ต้องการแบบสุกมีเดียมหรือยังไงได้หมดทุกอย่าง
ค่ะ อ๋อ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราชิมกันจนอิ่มอร่อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งนะคะก็แหมว่าเนื้อนุ่มอร่อย
ครับ
รวมถึงปลาหมึกเนี่ยก็กรอบมากๆเลยนะคะน้ำจิ้มเนี่ยก็รสเด็ดทั้งสามน้ำจิ้มกันเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ดูรายการอยู่ตอนนี้นะคะอยากจะแวะเวียนมาทานอาหารอยากมาทานบุฟเฟ่ต์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เราต้องมาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะพี่ไก่
อ่าทางร้านเรานี่เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับถึงเที่ยงคืนเลยครับ
ห้าโมงเย็น จนถึงเที่ยงคืนก็คือแวะเวียนกันมาทานได้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ ได้ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมเอ่ย
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
สามหนึ่งหนึ่ง เจ็ดศูนย์สองแปด ครับ โทรมาจองโต๊ะกันได้เลย
สามารถ โทรมาจองโต๊ะกันได้นะคะ
ครับ
ย้ำที่ตั้งกันนิดนึงค่ะว่าร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนสะดวกสบายมีที่จอดรถยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อ ถ้าเกิดเรามาจากทางพะเอ่อนาเกลือนะครับ เลยแยกพัทยาเหนือหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วชิดซ้ายมาเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ชิดซ้ายตลอด ห้าสิบ เมตรนะครับ ถึงร้านแล้วครับ
ค่ะอ๋อเป็นแบบว่าขึ้นมาตรงทางหลวงหมายเลขเจ็ดตรงนี้นี่เอง
ใช่ครับ คือตรงนี้เขาเรียกแยกมอเตอร์เวย์แต่ถ้าเกิดมาพัทยากลางก็ขึ้นสะพานต่างระดับ
อืม แยกมอเตอร์เวย์ ค่ะ นิดเดียว
ครับ พอลงจากสะพานก็ชิดซ้ายเลยครับถึงเลยครับ
ชิดซ้ายก็จะมีที่จอดรถหน้าร้านอย่างสะดวกสบายอีกด้วยนะคะแบบนี้เราเรามีแบบว่าในส่วนของโปรโมชั่นบ้างไหมคะว่าช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ครับ อ่าโปรโมชั่นของเดือนมกรานี้นะครับ ถ้าเกิดมาลูกค้าที่ดูรายการอยู่มาสี่ท่านขึ้นไปนะฮะเราจะมี
ค่ะ ค่ะ
อ่า มาเช็คอินที่ร้านเราจะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่มาสี่ท่านนั่นเอง
ครับผม ใช่ครับ
เหลือเหลือราคาอยู่
แล้วราคาที่ สามห้าเก้า ครับ
สามร้อยห้าสิบเก้าบาทคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะ
ครับผมครับ
ครอบครัวใครตอนนี้มีอยู่สี่คนขอบอกค่ะคุณผู้ชมรีบรีบมาแล้วมาสี่คนปุ๊บเช็คอินปุ๊บเดี๋ยวลดราคาได้เลยนะคะ
ครับ
ก่อนจากกันไปวันนี้ค่ะ รายการตะเวนหม่ำของเรานะคะ ก็มีป้ายรายการตะเวนหม่ำมามอบให้กับทางร้านบ้านทะเลซีฟู้ดกันด้วยค่ะอ่าคุณผู้ชมคะมีเครื่องหมายการันตีแบบนี้แล้วนะคะ
ครับผมครับ ครับ ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นสมาชิกของโสพลของเราอยู่ แวะเวียนกันมาทานนะคะ ขอบอกค่ะว่าร้านนี้เนี่ยเขาสดแล้วก็อร่อยจริงค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปพื้นที่ไหนของเมืองพัทยาของเรา มีร้านอาหารอยากจะแนะนำแล้วเราก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางของรายการตะเวนหม่ำได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะพี่ไก่ฝากร้านกับคุณผู้ชมที่ดูรายการของเรานิดนึงค่ะ
ครับ ยังไงก็เป็นร้านที่เปิดใหม่นะครับ เราเน้นเรื่องอาหารสดนะฮะ น้ำจิ้มอร่อยนะฮะ ยังไงก็เรียน เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ดูอยู่นะคะแวะเวียนกันมาทานได้นะคะร้านเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนเลยละค่ะวันนี้นะคะเราทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ